สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกิจกรรมคิกออฟจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตั้งแต่ทรงดำรงพระราชฐานะพระราชทายาท เมื่อเสด็จซึ่งทรงราชทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงประโยชน์ของอาณาประชาราษฎร์เป็นสำคัญ มีพระราชประสงค์ที่จะสนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระชนกนาถ ด้านการสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชา และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกิจกรรมคิกออฟจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ แปลงครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล นางอาจคุณศักดิ์ บ้านทุ่งสาคร หมู่ที่ สิบสาม ตำบลวังซ่าน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ โดยในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกิตเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ มอบหมายนายประดิษฐ์ หลวงจอก พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธี โดยมีนายอานนท์ บูรณภักดี นายอำเภอแม่วง กล่าวต้อนรับ โดยมีกิจกรรมที่ร่วมกันเอามื้อสามัคคี ดังนี้ หนึ่ง การปล่อยพันธุ์ปลาดุก กิจกรรมที่สอง การปลูกป่าห้าระดับ ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ไม้สามอย่างได้แก่ ไม้ใช้สอย คือไม้โตเร็วสำหรับใช้ในครัวเรือน เช่น สะเดา ไผ่ สอง ไม้กินได้ ได้แก่ ขนุน ชมพู่ มะม่วง สาม ไม้เศรษฐกิจ ได้แก่ ไม้ปลูกเพื่อจำหน่าย เช่น ไม้สัก ไม้ประดู่ ประโยชน์สี่อย่าง คือ ไม้ใช้สอย นำมาสร้างบ้าน สอง ไม้กินได้ นำมาเป็นอาหาร สาม ไม้เศรษฐกิจ นำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ สี่ เป็นการช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ สร้างระบบนิเวศให้สมดุลกับสิ่งแวดล้อม โดยจังหวัดนครสวรรค์ มีเป้าหมายจัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จำนวน สิบห้า แห่งใน สิบห้า อำเภอ กำหนดดำเนินการในห้วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปวงชนชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สถิตเป็นพระมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ตลอดกาลนาน